สวัสดีครับ มาต่อกันในคนที่เกิดราศีสิงห์กันต่อเลย คนที่เกิดสิงห์ถ้าย้อนกลับไปปีที่แล้ว ดาวเสาร์ได้ทำการโคจรย้ายวันที่หนึ่งมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งจะทำให้สิงห์ได้รับอิทธิพลในการที่เสาร์ทำการเล็งอยู่ มันจะทำให้คนที่เกิดในสิงห์จะมีความเครียด ความกดดัน ความอึดอัดเกิดขึ้น คนที่เกิดในราศีนี้จะหลุดจากดาวพระเสาร์ได้ ต้องรอไปอีกประมาณสองปีครึ่ง แต่สองปีครึ่งให้นับตั้งแต่วันที่ดาวเสาร์ย้ายก็คือวันที่หนึ่งมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา ตำแหน่งที่ดาวเสาร์โคจรเข้ามาอยู่ในทางโหราศาสตร์เรียกว่าตำแหน่งพินทุบาท พินทุบาทจะหมายถึงจุดเสื่อม จุดด่างพร้อย หรือจุดมืดบอด และที่สำคัญ พระราหูที่ได้โคจรย้ายวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา ได้โคจรย้ายไปสู่ภพมรณะ ซึ่งเจ้าเรือนเดิมอยู่ในภพปัตตนิ คนที่เกิดราศีสิงห์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้อาจจะต้องระวังอยู่สองเรื่อง เรื่องแรกก็คือเรื่องของเอกสาร หรือสัญญาต่างๆ มันอาจจะมีเหตุให้คุณขึ้นโรงขึ้นศาล หรือมีคดีความได้ ตรงนี้เวลาทำอะไรหรือเซ็นอะไรอาจจะให้ระวังนิดนึง มันจะมีเหตุเกี่ยวกับเอกสารสัญญาตรงนี้เกิดขึ้นครับ และให้ระวังการถูกหลอกหรือว่าถูกโกงด้วย เรื่องที่สองที่ต้องระวังก็คือเรื่องของคู่ครอง มันจะมีเกณฑ์การทะเลาะแล้วก็เลิกลาเกิดขึ้น ถ้าคู่ไหนไม่ได้ทะเลาะก็อาจจะให้ระวังเรื่องสุขภาพของคู่ครองโดยตรง อาจจะพาไปตรวจสุขภาพ เช็คร่างกายให้ดีๆ มาเข้าในเรื่องที่ดีกันบ้าง ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ สิงห์จะมีการเปลี่ยนแปลงในหลายเรื่องมาก ดาวพระพฤหัสซึ่งเป็นดาวที่ดีที่สุด ตอนนี้อยู่ในภพสุภะ พอเข้าวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดาวพระพฤหัสจะโคจรจากภพสุภะเข้าภพกัมมะ และในภพพันธุก็ได้มีดาวมฤตยูเล็งไว้อยู่ด้วย ใครที่ต้องการวางแผนจะเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างอยู่แล้ว ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ถือว่าเป็นการเปลี่ยนที่เหมาะสมมาก บางคนอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายเกิดขึ้นเมื่อปีที่แล้ว แต่สำหรับคนที่ยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงในปีนี้จะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงโยกย้ายเกิดขึ้นด้วย และจะเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีครับ มาเข้าในเรื่องการเงินบ้าง การเงินของคนที่เกิดในสิงห์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ จะได้เงินมาจากงานที่คุณทำอยู่ และการดิวธุรกิจตัวใหม่ๆ ที่คุณกำลังเริ่มทำหรือกำลังวางแผนไว้อยู่ในหัว ส่วนเรื่องค่าใช้จ่าย สิงห์ก็ยังต้องรับผิดชอบหน้าที่ในการจ่ายออกไป อาจจะค่อนข้างมีภาระหน่อยที่ต้องหมดไปกับเรื่องของสภาพแวดล้อมต่างๆ ก็จบไปในคนที่เกิดสิงห์โดยรวมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ถือว่าสิงห์เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะดีในเรื่องของการที่มีแพลนหรือมีแผนที่ต้องการจะเปลี่ยนอะไรบางอย่างอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องงานหรือเรื่องที่อยู่ก็แล้วแต่ ปีนี้จะเหมาะมากในการเปลี่ยนแปลง มันเป็นจังหวะที่เหมาะสมที่สุดแล้ว ยังไงคลิปหน้ามาต่อกันคนที่เกิดราศีกันกันต่อเลย ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ